สวัสดีครับ สวัสดีครับสมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์โค้ดนะครับวันนี้ เราจะมาทำลาบหมูกันครับผม ครับตอนนี้เราหั่นหมูไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่เลย มาชมกันใกล้ๆครับผม นี่ครับหมูนะครับเราหั่นเรียบร้อยนะครับเราจะไม่สับนะครับ สไตล์ของผมนะครับคือสูตรของผมจะไม่สับนะครับผมจะทำเป็นแบบ อ่าเป็น เป็นนี้เลยนะครับทั้งตับจะสับเป็นก้อนๆนะครับเป็นก้อนเล็กๆนะครับ ก้อนเล็กๆแบบนี้เลยนะครับต่อไปก็จะเป็นการ ปรุงแล้วนะครับส่วนผสมนะครับผมอ่ะมาเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น พริกก่อนนะครับพริกก่อนหั่นพริกครับ ใส่ลงไปพริก ที่เราหั่นแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ต่อไปสะระแหน่นะครับ สะระแหน่ใส่ไปเลยครับผม ตามใจชอบนะครับท่านที่ชอบความหอม ก็สะระแหน่ช่วยได้นะครับผมดับกลิ่นคาวได้นะครับ
เสร็จหรือยัง ไปเอาน้ำแข็งมากินโค้กเลย มันไม่ได้มันมืด ไปอาบน้ำนะไปอาบน้ำไป ไปอาบน้ำเลย
ใส่ไป
ไปเลย
ผักชีครับ คือเราใส่เครื่องเคียงเยอะๆอย่าให้มันเหม็นคาวนะครับ
นี่นี่เบาะเบาะมันเป็นอะไรเบาะ
อันดับคาวได้นะครับผม
ก็รถหนูไม่ใช่
ผักชีครับ
นี่แหละเบาะมันเป็นอะไรนี่เบาะมันออกนี่ อะไรอะไรออก อ้าวแม่ เบาะมันออกแล้วนะลูก อ๋อที่ไอขี่แน่ๆเลย
พริกสดเอาพริกพริกป่นนะครับผมใส่ไป หนึ่งช้อน
ใครทำพาไปซื้อไหนได้หนู
ช้อนครึ่ง นิดๆตัวเผ็ดนะครับ ผงชูรส นัวๆ เราจะไม่ใส่น้ำปลานะครับเราจะใส่เกลือนะครับ เกลือแทน ใส่น้ำปลาแล้วมันรู้สึกว่ามันจะเหม็นข้าวคั่วครับผม หนึ่งตัก คั่วโอเค
เริ่ม จากลุยเลยไหม
ต่อไปก็ ต่อไปก็ เลือดครับผมเลือดสดๆนะครับใส่ไป แล้วก็แมวครับ ชอบแบบ เลือดเยอะ บางครั้งก็ไม่เอาเลือดนี้นะครับเอาเลือดโต๊ะข้างๆ โอเค แล้วก็ เริ่มปั่นนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืม มะนาวนะครับตอนนี้กลิ่นหอมข้าวคั่ว
ก็ดี
หอมมากเลยครับหอมข้าวคั่วมากเลย อืม
เรื่องใหญ่
นี่ตัดนะครับ
เป็นน้อง
พอดีสไตล์ผมชอบเปรี้ยวนะครับถ้าเป็นเนื้อวัวนะครับถ้าเป็นเนื้อก้อยเนื้อนะครับจะไม่ใส่มะนาวนะครับเพราะว่ามันจะตัดกันมันจะไม่อร่อยนะครับ ถ้าเป็น ก้อยหมูนะครับต้องใส่มะนาวนะครับ โอเคสักนิดก่อน ต่อเลย ต่อไปก็ลองชิมดูนะครับผมลองชิมดูก่อนนะ นี่เป็นการชิมนะครับ ชิมระดับช้อนใหญ่นะชิมก่อนนะครับ โอเค พอแล้วครับผมก็ โอเคครับรสชาติใช้ได้อร่อย แซ่บแซ่บแซ่บขนาดครับนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นวัฒนธรรมการกินนะครับก็อย่า ซีเรียสนะครับผม <coughs> นะครับอร่อย นะครับ กินกับข้าวเจ้านะครับ แถวอีสานแถวลาวเขาจะกินกับข้าวเหนียวนะครับแต่ส่วยเรานะครับที่นี่ ส่วยบ้านช้างจะกินกับข้าวเจ้านะครับ ที่นี่กินข้าวเจ้ากันนะครับผมอ่ะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe กับช่องน้านายด้วยนะครับ สมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์กดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สักคำ จางนิดหนึ่ง ครับ